เสียงกรีดร้องของเด็กชายดังลั่นบ้านไม้สองชั้นที่เคยหรูหรา พ่อกลับมาแล้ว ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น ร่างของหญิงวัยกลางคนรีบปิดหม้อข้าวบนเตา คว้าแขนลูกชายคนเล็กวัย5 ขวบวิ่งขึ้นบันไดไปซ่อนตัวในห้องนอน เสียงฝีเท้าเซปะปังดังมาแต่ไกล พร้อมกับกลิ่นเหล้าที่โชยตามลมเข้ามาในบ้าน กำนันโชคอดีตผู้นำหมู่บ้านที่เคยเป็นที่เคารพนับถือ บัดนี้กลายเป็นเพียงร่างโซเซที่เดินเข้ามาในบ้าน เสื้อเชิ้ตสีขาวที่เคยรีดจีบเรียบกริบ ยับยุยี่และเปื้อนคราบเหล้า ใบหน้าแดงก่ำและดวงตาขุ่นมัว เขาเหวี่ยงขวดเหล้าในมือลงบนพื้น เศษแก้วแตกกระจายไปทั่ว บุญรอด เอาเงินมาให้กูหน่อย เสียงแหบแห้งตะโกนเรียกภรรยา นางบุญรอดกัดริมฝีปากแน่น กอดลูกชายไว้แน่บอก หยดน้ำตาเอ่อคลอ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สามีกลับมาพร้อมกับความมึนเมา และความรุนแรง เมื่อไม่มีคำตอบกำนันโชคก็เริ่มพังข้าวของ โต๊ะรับแขกไม้สักที่เคยวางโชว์หน้าบ้านถูกเตะจนล้ม กรอบรูปครอบครัวที่ถ่ายไว้เมื่อ5 ปีก่อน ร่วงลงมาแตกกระจาย ภาพความสุขในอดีตกลายเป็นเพียงเศษแก้วที่แหลกละเอียด เอกลูกชายคนโตวัย15 ปี แอบมองผ่าน ช่องประตูห้องนอน มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาจำได้ดีว่า พ่อเคยเป็นคนอย่างไร ก่อนที่ขวดเหล้าจะกลายเป็นเพื่อนสนิท กำนันโชคเคยเป็นผู้นำที่เข้มแข็งบ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ มีแขกเรือมาเยี่ยมเยียนไม่ขาดสาย แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนเมื่อ2 ปีก่อน หลังจากกำนันโชคเริ่มคบเพื่อนกลุ่มใหม่ที่ชอบดื่มเหล้าและเล่นการพนัน เงินเก็บที่สะสมมาตลอดชีวิตถูกใช้จนหมด ที่นาถูกขายทีละแปลง เครื่องเรือนในบ้านถูกนำไปจำนำทีละชิ้น จนบ้านที่เคยสวยงามกลายเป็นเพียงเปลือกว่างเปล่า นางบุญรอดต้องออกรับจ้างซักผ้าตามบ้านคนรวยในตัวอำเภอ เอกต้องลาออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ทำงาน แม้จะเคยเป็นเด็กเรียนดีที่ครูรัก และคาดหวัง แต่ความฝันของเขาต้องสะดุดลงเพราะความเปลี่ยนแปลงของพ่อ เสียงอาละวาดด้านล่างยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งร่างของกำนันโชคล้มพับลงบนพื้น หลับไปด้วยความมึนเมา นางบุญรอดค่อยๆ พาลูกลงมาชั้นล่าง เก็บกวาดความเสียหายอย่างเงียบๆ เหมือนที่เคยทำมานับครั้งไม่ถ้วน ขณะที่นางบุญรอดเช็ดน้ำตา เสียงไอรุนแรงก็ดังขึ้น หญิงวัยกลางคนต้องยกมือขึ้นปิดปากพลางพิงผนัง เอกรีบเข้ามาประคอง สังเกตเห็นหยดเลือดผ่านนิ้วมือของแม่ ความกังวลฉายชัดบนใบหน้าของเด็กหนุ่ม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่มีอาการแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าอาการจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แม่ครับ ไปหาหมอนะครับ เอกเอ่ยเสียงสั่น นางบุญรอดส่ายหน้าเบาๆไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็หายเธอตอบเสียงแผ่วพลางลูบศีรษะลูกชายอย่างอ่อนโยน แม่ต้องอยู่ดูแลพวกลูกก่อน3 เดือนผ่านไปอาการป่วยของนางบุญรอดทรุดหนักลงเรื่อยๆร่างที่เคยแข็งแรงผ่ายผอมลงจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมเสียงไอกระเส่าดังขึ้นบ่อยครั้งบางคราวรุนแรงจนกระอักเลือดแต่นางบุญรอดก็ยังฝืนลุกขึ้นไปทำงานทุกวัน ด้วยรู้ว่า หากหยุดงานครอบครัวจะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน เอกแอบนำเงินเก็บที่สะสมไว้ไปปรึกษาหมอประสิทธิ์ที่อนามัยประจำตำบล ใบหน้าของหมอเคร่งขรึมลงทันทีที่เห็นผลเอ็กซเรย์ปอดของนางบุญรอด มะเร็งระยะสุดท้ายหมอประสิทธิ์บอกเสียงเรียบต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลจังหวัดด่วน แต่ค่ารักษาสูงลิบลิ่วเกินกว่าที่ครอบครัวจะรับมือไหว ทรัพย์สิน ถูกกำนันโชคผลาญจนหมดสิ้น เงินเก็บที่เอก พยายามสะสมมาแทบไม่พอแม้แต่ค่ารถไปโรงพยาบาล ในขณะที่นางบุญรอดนอนซมอยู่บนเตียงเก่าๆกำนันโชคกลับไม่เคยกลับมาดูแล เขาใช้เวลาส่วนใหญ่มาหัวระน้ำอยู่ในร้านเหล้าประจำ บางวันกลับมาพร้อมกับกลิ่นน้ำหอมแปลกๆติดตัวชาวบ้านนินทากันว่า เขามีผู้หญิงคนใหม่ที่ร้านคาราโอเกะในตัวอำเภอ คืนหนึ่งขณะที่พายุฤดูร้อนกำลังโหมกระหน่ำนางบุญรอดรู้สึกว่าลมหายใจของตนเริ่มติดขัด เธอเรียกเอกเข้ามาใกล้ๆมือที่ซูบผอมลูบใบหน้าลูกชายอย่างทนุถนอม แม่คงอยู่ได้อีกไม่นานเสียงแผ่วเบาเอ่ยขึ้น แม่เสียใจที่ต้องทิ้งลูกไว้กับพ่อแบบนี้ เอกกุมมือแม่ไว้แน่นน้ำตาไหลพรากแม่ต้องหายนะครับ ผมจะไปยืมเงินคุณครูมาพาแม่ไปหาหมอ นางบุญรอดส่ายหน้าเบาๆดวงตาแดงก่ำ ด้วยความแค้น แม่ขอสาปแช่งพ่อของลูกเสียงที่แผ่วเบากลับแฝงความเด็ดเดี่ยว ขอให้เขาได้เห็นความทุกข์ทรมานที่แม่ต้องทน ขอให้วิญญาณของแม่ตามหลอกหลอนเขาทุกคืนจนกว่าเขาจะสำนึกได้ สายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาพอดีแสงสว่างวาบสะท้อนกับดวงตาของนางบุญรอดที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น เสียงฟ้าร้องครืนครั่นราวกับเป็นพยานรับรู้คำสาปนั้น ในคืนเดียวกันกำนันโชคมรน้ำกลับมาบ้าน เขาโซเซขึ้นบันไดมาชั้นบนพร้อมกับขวดเหล้าในมือแต่เมื่อเห็นร่างของภรรยานอนนิ่งบนเตียง เขากลับหัวเราะเยาะ นอนแบบนี้คงจะหายป่วยแล้วสิเสียงเมาแหกปากพูดพรุ่งนี้ก็ไปซักผ้าได้แล้ว กูจะได้มีเงินไปดื่มต่อ เอกที่นั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงลุกพรวดขึ้นแม่ตายแล้วเด็กหนุ่มตะโกนใส่หน้าพ่อน้ำตาไหลพรากแม่ตายเพราะพ่อ กำนันโชคชะงักมองร่างไร้วิญญาณของภรรยาด้วยสายตามึนงง ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งที่พื้น ขวดเหล้าในมือหล่นแตกกระจาย แต่เขากลับหัวเราะเสียงแหบแห้ง ตายก็ดีแล้ว เขาพึมพำ จะได้ไม่ต้องมาคอยบ่นกูให้เลิกเหล้าอีก คำพูดเหี้ยมเกรียมนั้นลอยไปในความมืด พร้อมกับสายลมเย็นที่พัดผ่านเข้ามาในห้อง ไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของนางบุญรอดยังคงวงเวียนอยู่ในห้องนั้น รอคอยเวลาที่จะทำให้คำสาปของเธอเป็นจริง หลังงานศพของนางบุญรอด กำนันโชคดื่มหนักขึ้นกว่าเดิม ราวกับต้องการกลบความรู้สึกผิดบางอย่างที่เริ่มก่อตัวในใจ เขาใช้เงินที่ได้จากการขายเครื่องเรือนชิ้นสุดท้ายในบ้านดื่มเหล้าจนเมามาย คืนแล้วคืนเล่าที่เขานอนหลับไปบนพื้นร้านเหล้าไม่ยอมกลับบ้าน แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่กำนันโชคนั่งดื่มอยู่คนเดียวในร้านเหล้าเก่าๆ ท้ายหมู่บ้าน เขาเห็นเงาร่างของหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมร้าน ภายใต้แสงตะเกียงสลัว เขาจำได้ทันที นั่นคือนางบุญรอด แต่ไม่ใช่นางบุญรอดที่ร่าเริงในอดีต ร่างนั้นซูบผอม ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาลึกโบและจ้องมองมาที่เขาด้วยความเจ็บปวด กำนันโชครีบถูตา คิดว่าตัวเองเมาจนเห็นภาพหลอน แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ร่างนั้นกลับมานั่งอยู่ตรงหน้าเขา กลิ่นยาดมาโบราณที่นางบุญรอดชอบใช้โชยมาตามลม เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นข้างหู ยังจำฉันได้ไหม คนที่คอยซักผ้าหาเงินให้เธอไปกินเหล้า กำนันโชคสะดุ้งโหยง รีบคว้าขวดเหล้าวิ่งออกจากร้าน แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เงาร่างนั้นก็ตามมาไม่ห่าง เสียงไอกระเสาดังแว่วมาตามลม พร้อมกับกลิ่นคาวเลือด เขาวิ่งสเปะสปะจนถึงบ้าน ล้มตัวลงนอนและดื่มเหล้าจนหมดสติ นับจากคืนนั้นทุกครั้งที่กำนันโชคเมา เขาจะเห็นวิญญาณของนางบุญรอด บางครั้งนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง บางครั้งยืนจ้องเขาด้วยสายตาเจ็บปวดบางครั้งเดินตามเขาไปทุกที่พร้อมกับเสียงไอที่ดังไม่หยุด ความทรมานทำให้เขาดื่มหนักขึ้นเรื่อยๆ หวังว่าความมึนเมาจะช่วยให้ลืมภาพหลอนเหล่านั้น เห็นพฤติกรรมแปลกๆของพ่อบางคืนได้ยินเสียงพ่อพูดคนเดียวในห้อง อย่ามาหลอกกู เสียงตะโกนดังลั่นกลางดึก กูไม่ได้ทำอะไรผิด เด็กหนุ่มได้แต่ถอนหายใจ เขาต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ทั้งรับจ้างกรีดยาง ทำนา และรับงานก่อสร้าง แต่เงินที่หามาได้ก็แทบไม่พอใช้ เพราะพ่อยังคงขโมยไปซื้อเหล้าดื่มอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่กำนันโชคนั่งดื่มอยู่ในห้องนอนเก่าที่เคยใช้ร่วมกับภรรยา เขาเห็นนางบุญรอด นั่งอยู่ที่ปลายเตียง คราวนี้เธอไม่ได้มองมาด้วยความเกลียดชัง แต่กลับร้องไห้เงียบๆ ดูลูกของเราสิ เสียงกระซิบดังแผ่ว เธอทำร้ายพวกเขามากพอแล้ว กำนันโชคเหลือบมองออกไปนอกหน้าง เห็นเอกกำลังแบกกระสอบข้าวหนักๆ เข้าบ้าน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าเปื้อนดินโคลน ดวงตาที่เคยสดใสบัดนี้หมองลงด้วยความเหนื่อยล้า ภาพนั้นทำให้หัวใจของเขาบีบรัด นี่มันสมควรแล้วหรือ เสียงของนางบุญรอดดังขึ้นอีกครั้ง ที่ลูกของเราต้องมาลำบากเพราะความเห็นแก่ตัวของเธอ กำนันโชครู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแตกสลายในใจ เขาทรุดตัวลงร้องไห้ขวดเหล้าในมือร่วงลงกระแทกพื้น แต่ครั้งนี้เขาไม่สนใจจะเก็บขึ้นมาดื่มอีก นอกหน้าต่าง พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าทิ้งแสงสีส้มอ่อนๆ ไว้บนท้องฟ้า ราวกับเป็นสัญญาณบอกว่า วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่ดีกว่าเดิมสำหรับครอบครัวที่แตกสลายครอบครัวนี้ เช้าวันหนึ่งหลังจากที่กำนันโชคเริ่มลดการดื่มเหล้าลง เสียงกรีดร้องของน้องชมพู ลูกชายคนเล็ก ดังลั่นบ้าน พี่เอก พี่เอก เด็กน้อยวิ่งเข้าไปในห้องนอนของพี่ชาย พบร่างของเอกนอนบิดไปมาด้วยความเจ็บปวด เหงื่อท่วมตัว ใบหน้าซีดเผือด กำนันโชคที่เพิ่งตื่นได้ยินเสียงลูกชายคนเล็กร้องไห้ รีบวิ่งขึ้นมาดู ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเขาหล่นวูบ เอกกำลังกอดท้องร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เลือดไหลออกมาจากปากเป็นสาย ลูก ลูกเป็นอะไร กำนันโชคตะโกนเสียงสั่น รีบอุ้มร่างของลูกชายที่ตอนนี้ผอมซูบจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม วิ่งออกจากบ้านมุ่งหน้าไปที่อนามัยประจำตำบล หมอประสิทธิ์ตรวจอาการของเอกอย่างละเอียด สีหน้าเคร่งเครียด เป็นแผลในกระเพาะอาหาร และมีเลือดออกภายในต้องผ่าตัดด่วน ไม่งั้นอาจถึงตายได้ แต่หมอประสิทธิ์ชะงักไปครู่หนึ่ง ที่นี่ไม่มีอุปกรณ์ ต้องส่งไปโรงพยาบาลจังหวัด และค่าใช้จ่ายก็สูงมาก คำพูดของหมอทำให้กำนันโชคทรุดตัวลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลพราก เขาไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวติดตัว ทรัพย์สินทั้งหมดถูกผลาญไปกับเหล้า แม้แต่ที่นาผืนสุดท้าย ก็ถูกจำนองไว้กับนายทุนในตัวอำเภอ ขณะนั้นเองเงาร่างของนางบุญรอดก็ปรากฏขึ้นที่มุมห้อง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มาด้วยความแค้น กลับมีรอยยิ้มบางๆ บนใบหน้า นี่คือโอกาสของเธอ เสียงกระซิบดังแว่วมา ที่จะแสดงให้ลูกเห็นว่าเธอรักพวกเขามากแค่ไหน กำนันโชคลุกขึ้นยืนอย่างมุ่งมั่น เขาวิ่งออกจากอนามัยมุ่งหน้าไปที่บ้านผู้ใหญ่วิเชียร เพื่อนเก่าที่เขาเคยทำร้ายจิตใจไว้ในยามเมา ช่วยผมที กำนันโชคคุกเข่าลงตรงหน้าผู้ใหญ่วิเชียร ผมจะเลิกเหล้าเด็ดขาด จะทำงานใช้หนี้จนกว่าจะหมด ขอแค่ช่วยลูกผมไว้ก่อน ผู้ใหญ่วิเชียรมองดูอดีตเพื่อนรักที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แม้จะเคยผิดหวัง ในตัวกำนันโชคมาก่อน แต่แววตาที่มุ่งมั่นในวันนี้ทำให้เขาตัดสินใจ ข้าจะช่วย ผู้ใหญ่วิเชียรตอบ แต่เธอต้องสัญญาว่าจะไม่แตะต้องเหล้าอีก กำนันโชคก้มลงกราบที่เท้าเพื่อนเก่า น้ำตาไหลพราก ผมสัญญาตั้งแต่วันนี้ ผมจะเป็นพ่อที่ดีให้ได้ ในคืนนั้น ขณะที่เอกนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล กำนันโชค นั่งเฝ้าข้างเตียง มือหยาบกร้านลูบศีรษะลูกชายเบาๆ พ่อขอโทษ เขากระซิบ ที่ทำให้ลูกต้องทนทุกข์มาตลอด แต่ตั้งแต่นี้ไปพ่อจะเป็นคนใหม่ จะดูแลลูกให้ดีที่สุด เหมือนที่แม่ของลูกเคยทำ ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างห้องผู้ป่วย พร้อมกับกลิ่นญาติมาโบราณที่คุ้นเคย กำนันโชครู้ว่านางบุญรอดกำลังยิ้มให้เขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง3 ปีผ่านไปบ้านไม้หลังเก่าที่เคยทรุดโทรมได้รับการซ่อมแซม จนกลับมาสวยงามอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังแว่วมาจากลานบ้าน แทนที่เสียงทะเลาะและเสียงขวดแตกที่เคยได้ยินเป็นประจำ กำนันโชค นั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองดูน้องชมพูที่กำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้มอิ่มเอม ชายวัยกลางคนที่บัดนี้เลิกเหล้าได้เด็ดขาด ทำงานหนักทุกวันเพื่อไถ่ถอนที่นาคืน จากนายทุน เขาตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อทำนา รับจ้างทำงานก่อสร้าง และในยามว่างก็ช่วยชาวบ้านซ่อมแซมบ้านเรือน ไม่เคยคิดค่าแรง ถือเป็นการไถ่บาปที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น เอกหายจากอาการป่วยและได้กลับไปเรียนหนังสือ ด้วยทุนการศึกษาที่ผู้ใหญ่วิเชียรช่วยประสานให้ทุกเย็นวันศุกร์เขาจะกลับมาช่วยพ่อทำงานในสวน ความสัมพันธ์ที่เคยร้าวฉานได้รับการเยียวยาด้วยเวลาและการกระทำ วันหนึ่ง ขณะที่กำนันโชคนั่งพักหนึ่งเหนือใต้ ต้นมะม่วง หลังบ้าน เขาได้กลิ่นญาติมาโบราณที่คุ้นเคย หันไปเห็นนางบุญรอด นั่งอยู่ข้างๆ แต่คราวนี้ร่างของเธอดูสว่างไสว ใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ เสียงแผ่วเบาดังขึ้น เธอทำได้ดีกว่าที่ฉันคาดไว้เสียอีก กำนันโชคน้ำตาคลอ ขอโทษ เขาพูดเสียงสั่น ที่ทำให้เธอต้องทุกข์ทรมาน นางบุญรอดส่ายหน้าเบาๆ ไม่ต้องขอโทษแล้ว สิ่งที่เธอทำมา3 ปีนี้ มันพิสูจน์ทุกอย่างแล้ว เธอลุกขึ้นยืน ร่างเริ่มจางหายไปกับแสงอาทิตย์ยามเย็น ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว ดูแลลูกๆให้ดีนะ กลิ่นยาดมค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับสายลมอ่อนที่พัดผ่าน กำนันโชครู้ว่าวิญญาณของภรรยาได้หลุดพ้นจากความทุกข์และความแค้นแล้ว เช่นเดียวกับที่เขาได้หลุดพ้นจากความมืดมนในจิตใจ เย็นวันนั้น ชาวบ้านแปลกใจที่เห็นกำนันโชคเดินเข้าวัด ถือดอกไม้ธูปเทียนมาทำบุญ พระครูเจ้าอาวาสที่เคยรู้จักเขามานานอดถามไม่ได้ โยมเปลี่ยนไปมากนัก จากคนที่เคยเมาทุกวัน กลายเป็นคนละคน อะไรทำให้โยมเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ กำนันโชคยิ้มบางๆ ความรักหลวงพ่อ เขาตอบเสียงนุ่ม ความรักของภรรยาที่ไม่เคยทิ้งผม แม้ยามที่เธอจากไปแล้ว และความรักที่ผมมีให้ลูกๆ มันทำให้ผมเข้าใจว่า ชีวิตคนเรามีค่ามากเกินกว่าจะปล่อยให้มันสูญเสียไปกับเหล้า เขาจุดธูปขึ้น3 ดอก ควันธูปลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายามเย็น พร้อมกับคำอธิษฐานที่แผ่วเบา ขอให้วิญญาณของเธอได้พบกับความสงบสุข และโปรดคอยดูแลครอบครัวเราจากที่ไกลๆ ด้วยนะบุญรอด แสงตะวันลับขอบฟ้าทิ้งแสงสีทองร่ามไว้บนผืนนาเขียวขจี ที่บัดนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆ ยังคงดังแว่วมา ราวกับเป็นเครื่องยืนยันว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ในขวดเหล้า แต่อยู่ในอ้อมกอดของครอบครัว และความรักที่มีให้กันตลอดไป จบบริบูรณ์